สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้พี่แบมจะพามากินพิซซ่านะคะ พ่อใหญ่รัฐก็กินในชุดทำงานเลยเพราะต้องกินร้อนๆค่ะกินเสร็จแล้วแกถึงจะไปอาบน้ำมามามาค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้พี่แบมจะพามากินพิซซ่าเนาะ บ่ได้เห็นกับข้าว พ่อใหญ่รัฐแล้วยากงงยาก Hvorfor du ikke lave med, skat? Jeg spørger dig.
Nå,
อือ
det er ikke tid til i dag.
แต่ว่าเราบ่มีเวลาวันนี้ มาจะมาพริกพริกแห้งแจ่ว วันนี้ไผถูกหวยกันนะจ้าใครถูกหวยกันบ้าง อืม คือหลายเนี่ยคนจะกินเนื้อปะเนี่ย อืม น้ำพริกเนื้อกัดกัน พริกแห้ง อืม พริกโคตรเผ็ดเลยจ้ะ อืม เผ็ด อืม อืม แป้งมันกรอบไป มันมีแป้งเป็นกรอบๆ อืม ข้อพี่แบมในพี่แบมจะไปหาหมออยู่เนี่ย เป็นข้อพอกวะ ไม่อ้วน ไปหาหมออยู่จ้ะ มันนี่เป็นนวดมาก พี่แบมไปฮอด พี่แบมนัดสิบโมงเนาะ พี่แบมไปฮอดเก้าโมง สี่สิบแปดนาที ก็ไปเช็คเช็คอินหมองจอดรถ ใส่บัตรวีซ่าเฮาเนี่ยเราจะไปเช็ค เพื่อที่เฮาจะเอาคูปองอ่ะไปวางไว้หน้ารถเฮาบ่ให้ตำรวจเขาเจ้ามาตรวจ ก็ไปฮอดร้านประมาณ มันอยู่ติดร้านเนาะ เก้าโมงห้าสิบ พี่เพิ่นก็รอ รอเฮา เราก็มีลูกน้องคนหนึ่ง ลูกน้องเราก็ป่วยมื้อนี้ เราอยู่ผู้เดียว ซึ่งเราเรารับนวดคนไทยเราก็ต้อง บ่ได้ลูกค้าคนฝรั่ง พี่แบมก็เลย จ่ายราคาปกติให้เพิ่นนะจ๊ะแต่ว่า พี่เพิ่นเว้าบ่เอาเราถูกหวย ถูกหวยเป็นแสนเลยล่ะมื้อนี้กรีดกันลั่นลั่น บ่ฮู้จักกันเด้จ้ะแต่ว่าคุยกันคือฮู้จักปานปานฮู้จักกันมาหลายปี ข้อเดียวกันเนาะ พี่ไม่เอาพี่เอาค่าครูเพิ่นนะ พี่แบมเลยว่าพี่ถูกหวยแล้วว่า พี่แบมก็บ่บ่บ่ไม่เอาพี่ พี่มีค่าเช่าร้าน อืม น่ารัก แถมลูกชายเพิ่นรู้จักลูกชายพี่แบมอีก พี่แบมก็เลยว่าสิไปนวดกับเราเดือนละเทื่อ ข้าวหน้าจองสองชั่วโมงจ้ะ เราจับเส้นนะจ๊ะนวดจับเส้น จับเส้นเนาะ พี่แบมโตบางไงแล้วจับดังกึบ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 
เผ็ด
อืม อืมพยายามกินจะเหมือนหรอ อืม เผ็ดเพิ่นจ้ะ ทาบาส ทาบาสโก กินกับก๋วยเตี๋ยวอร่อยด้วยจ้ะแซ่บ เป็นพริก ทาบาสโก เป็นพริกแต่ว่าเปรี้ยวๆอ่ะเปรี้ยวๆถ้ากินกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอร่อย แซ่บ อืม แซ่บ อืมหวานมากเลย หวานมากเลยอยากก๋วยเตี๋ยวเนาะ อืมพ่อพี่แบมมึงดู พี่แบมไป <coughs> ยัน เป็นหยังไปหาหมอดูจนหมอตะคอกใส่ อืม ถึกหวยกันบ่จ้าทุกคน พี่แบมถูก ทั้งบนทั้งล่างเลยจ้ะเหมือนฝัน ฝันเห็นน้องนั่นมาหา แม่เอมิลี่อ่ะ มาหาไกล่ะใหญ่ไปอยู่นอร์เวย์ ก็เลยบ่บ่ได้โทรไปถามน้องเนาะว่า ก็ฮู้อยู่วันเกิดน้องวันหยัง ก็บ่ได้ซื้อวันเกิด คิดว่ามันออกไปแล้ววันเกิดน้องก็เลยโทรหาเอ้ย เช็คเบิ่งเบอร์โทรศัพท์น้องว่าเบอร์หยังมันลงท้ายด้วยศูนย์เจ็ดพี่แบมได้ซื้อศูนย์เจ็ดจ้ะ อืม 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 พี่แบมมัก นน มักกินพิซซ่ากันเด้ มันว่าก็ได้ กินได้คู่ย่าง แซ่บเหมือนเนาะคนเฮ็ดงานนวด นวดไม่มือ เลิกงานมาก็หิวซะติบัดนี้ เดี๋ยวคลิปสิยาวแล้วขอตัวลาก่อนเด้อจ้ะ มาบอกให้ฟังว่านวดเป็นจังไดนวดดีมากๆเลยจ้ะ เลยสิเป็นลูกค้าประจำพี่เพิ่นเดือนละเทื่อเดือน อืมแต่ละสองชั่วโมงคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ แคสลุก